สังเกตดูอ่ะ มันไม่แลบหนึ่งแลบหนึ่งสลับกันสองรอบ 1 2 3 4ให้ตัดก่อน
ฮะ ใช่มันจะแหลบไม่แหลบหนึ่งไง
รอตัด รอตัดรอบนี้ก่อน รอตัดรอบนี้ก่อน
เออ เดี๋ยวจะดู ถ่ายก็ได้ เดี๋ยวตอนนี้จะรู้ ใกล้แล้วใกล้แล้ว มันจะแหลบหนึ่งไม่แหลบหนึ่งดู
ตอนนี้ไฟแดง timer ติดนะ
อืม
ปกติไม่ใช่ปกติถ้าเราทำมันจะดับ
อืม ถ่ายถูก
แต่อันนี้แดงติด
ระบบเขาเป็น
ครั้งนี้ไม่เป็น
อ่า
เดี๋ยวครั้งหน้าน่าจะเป็น
โอเคเดี๋ยวดู เดี๋ยวจะดูเดี๋ยวแป๊บนึงเราจะแก้วิธี
เปิดน้ำได้
เปิดน้ำใช่ไหมเปิดน้ำได้เหรอระวังระวังด้วย เอาละ
ของเขาพอปั๊มทำอะ timer แดง
นี่จับเวลาทำไม่ได้จับเวลาตัด
ไม่เกิน5 วิ
จับ
ทำ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ให้เราปิดน้ำก่อน
ปั๊ม
ที่ดูนี่ผมที่ดูเดี๋ยวพอไม่ใช่สวิตช์ ใช่ก็ผมจะบอกรอบเมื่อกี้ไม่แหลกนะ
ใช่ไม่แหลก
ได้แล้ว
เนี่ย
แป๊กเนี่ยชัดเลย
ใช่ ใช่
เป็นรอบเป็นรอบ
เป็นรอบเป็นรอบ
ไฟ timer ดับ
ใช่ถูก อันนี้ไม่ได้สั่งตัด
อืม
โอเคเดี๋ยวผมจะลอง เอาอุปกรณ์มาช็อต IC ตัวหนึ่งลองดู